สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ เราก็มาทำเรียนหนังสือและกันนะทำคลิป ที่ข้างนอกกันนะคะ จะได้ สดชื่น แต่ก็หนาววันนี้ 2 องศา วันนี้เล็กก็มีสำนวนสุภาษิตดีๆนะคะ ซึ่ง คนไทยก็น่าจะรู้ดีที่คำว่าความรักทำให้คนตาบอดนะคะ ซึ่งก็ ความหมายก็ชัดเจนเหมือนกัน คือคนที่มีความรักทุกอย่างคือ มองโลกเป็นสีชมพูหมดเลย คือบางครั้งสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะคนข้างๆรอบตัวเรา พ่อแม่เราหรือญาติเราบอกว่า สมมุติว่าเรารักคนนี้ใช่ไหมคะ คือเขาดี เราคิดว่าเขาดีทุกอย่างเลย ทั้งที่เขาอาจจะมีส่วนที่เสียที่ผู้ใหญ่อย่างพ่อแม่ ของเราที่มี ประสบการณ์เยอะก็บอกว่าอุ้ยระวังหน่อยนะเนี่ยเขาเจ้าชู้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ความรักทำให้คนตาบอด ซึ่งความหมายนี้ก็เช่นเดิม เราก็จะมาเรียนในภาษาเยอรมันก็คือ Liebe macht blind Liebe macht blind Liebe ก็คือความรักนะคะ macht มาจาก machen แปลว่าทำ ก็คือทำให้ ก็คือ blind ก็คือบอด บอดมองไม่เห็นเลย <laughs> อันนี้ใช้สำหรับคนที่กำลังตกหลุมรัก คือความรักทำให้คนตาบอดนะคะ แปลง่ายๆเลยคำนี้ไม่ต้องคิดมากนะคะ ก็เป็นสำนวนดีๆ สำนวนที่จำง่ายๆเลย Liebe macht blind ความรักทำให้คนตาบอดนะคะ ก็อย่าลืมนำไปใช้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ Tschüss.